สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านตุ๊กแกไผ่ค่ะ บ้านนาพาชมสวน พามาชมสวนค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอ่อ ร้านตุ๊กแกไผ่ก็จะทำเป็น เอ่อ สวนพอเพียงค่ะ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ แล้วก็จะทำเป็น บ้านไม้ไผ่ กระท่อมไม้ไผ่ หรือว่าซุ้มไม้ไผ่นะคะ รับทำทุกรูปแบบเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะก็จะอยู่ป่าอยู่เขานิดนึงนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้ทำสวนไปด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ชมสวนชมคลิปของร้านตุ๊กแกไผ่ด้วยนะคะ ก็จะมีทริคดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำสวนนะคะ ไม่ว่าจะทำไมป่าถึงเขียวสวยขจีนะคะ ก็เลยจะฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็สินค้าของเรานะคะทำแน่นหนารูเจาะไม่หลวมนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านนนทอง ตำบลนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็จะทำไร่ทำนาไปด้วยนะคะ ค้าขายไปด้วยนะคะ แล้วก็จะทำสวนไปด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของตุ๊กแกไผ่ด้วยนะคะ ร้านตุ๊กแกไผ่ก็จะทำสวน หลากหลายนะคะ จะไม่ได้ทำเชิงเดี่ยวค่ะ เพิ่งเริ่มนะคะ ให้มันเป็นป่าให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะคะ แม้จะอยู่ป่าอยู่เขานานนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้จริงจังเท่าไหร่นะคะ เริ่มมาปีนี้เริ่มจริงจังกับสวนมากค่ะ เพื่อนๆอยากจะมาชมก็สามารถมาได้นะคะ อยากจะสั่งสินค้า ไม่ว่าจะเป็นซุ้มไม้ไผ่ทุกรูปแบบนะคะ ชุดนั่งชุดนอนหรือว่าชุดนั่งชิลๆก็สามารถมาสั่งได้ที่หน้าร้านได้ค่ะ แต่สินค้าร้านตุ๊กแกไผ่ต้องมัดจำก่อนนะคะ เราถึงจะรับออเดอร์ค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุหลากหลายนะคะ ร้านเราถึง รับมัดจำนะคะ เพราะว่าถ้าหากไม่รับมัดจำก็จะมีกรณีที่ลูกค้าสั่งแล้วลูกค้าคืนออเดอร์ค่ะ แต่ว่าถ้าคืนออเดอร์มันก็จะ ขายค่อนข้างยากสำหรับร้านนะคะ เพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างแต่ละตัวลูกค้าชอบไม่เหมือนกันค่ะ หากลูกค้าท่านหนึ่งคืนสินค้าจะให้ลูกค้าอีกท่านหนึ่งชอบเหมือนเรามันก็ค่อนข้างยากค่ะ ทางร้านก็เลยรับมัดจำเท่านั้นนะคะ ถึงจะรับทำออเดอร์ค่ะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าทางร้านเราจะเทสินค้านะคะ จะเทงานนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่หน้าร้านประจำค่ะ ลูกค้าหมดกังวลได้นะคะ ถ้าหากลูกค้า อยากจะโทรมาสอบถามก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ สอง ค่ะ เบอร์โทรศัพท์แม่ค้าใช้ตลอดนะคะ หรือลูกค้าจะเมมเบอร์ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ เป็นเบอร์ไลน์ค่ะ